ท่านประธานที่เคารพกระผม นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดน่านพรรคเพื่อไทยสมาชิกรัฐสภาในฐานะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขผมต้องกราบขอบคุณท่านประธานครับที่ให้โอกาสผมได้ตอบข้อซักถาม ในการอภิปราย ในการแถลงนโยบายของรัฐบาล โดยพระท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ได้ อ่านแถลงนโยบายกับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่านไป เมื่อวานนี้นะครับสำหรับในส่วน ของ ด้านสุขภาพหรือส่วนของกระทรวงสาธารณสุข ผมเองจะขออนุญาตที่จะตอบ ในนามรัฐบาลในนามท่านนายกรัฐมนตรีในส่วนภาระงาน ที่กระทรวงสาธารณสุข มีส่วนรับผิดชอบในเชิงนโยบาย ต้องขออนุญาตกราบเรียนท่านประธาน ผ่านไปยังท่านสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับผมเองต้องกราบขอบพระคุณท่านสมาชิกที่ให้ความสนใจ ต่อนโยบายของรัฐบาล โดยเฉพาะ มุ่งเน้น นโยบายเกี่ยวกับด้านสุขภาพ ขอบคุณท่านสมาชิกวุฒิสภาครับ
อาจารย์นายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์นะครับที่ได้อภิปรายให้ความคิดความเห็นมามีข้อแนะนำมาท่านสสณัฐพลโตวิจักรชัยกุลนะครับจากพรรคก้าวไกลท่านสสนายแพทย์วายโยอัศวรุ่งเรืองนะครับจากพรรคก้าวไกลท่านสสสุพนัทนะครับมีนชยนันท์นะครับจากพรรคก้าวไกลท่านสมาชิกวุฒิสภาเจตศิรธานนท์นะครับท่านสมาชิกวุฒิสภาพิทักษ์ไทยเจริญและท่านสสศศินันท์ธรรมทิตินันท์นะครับ
ที่ได้ให้ความคิดความเห็นและสอบถาม เรื่องของนโยบายทางด้าน สุขภาพมา ผมเอง ขออนุญาตท่านประธานใช้เวลานะครับคงไม่นานนักครับที่จะ ตอบข้อซักถามนะครับชี้แจงในประเด็นที่ เป็นข้อเสนอแนะหรือข้อซักถามหรือข้อสงสัยของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับที่ได้สอบถาม แต่ขอกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพนะครับว่าผมจะขอตอบ ขอชี้แจงในมุมของนโยบาย ผมเองจะขออนุญาตชี้แจงท่านประธานนะครับ ในเรื่องที่ เกี่ยวกับนโยบาย แล้วก็เป็นที่